มาถึงปากซองนะครับ ก็ เราจะเลี้ยวขวาเข้า ทางไปหมู่บ้านหนองหลวงกันนะครับ ข้างหน้านี้ ย่านตลาดของเราเนี่ย
กาแฟบ้านมันแพ็กเกจมันก็น่ากินครับ
อืม เห็นแมวมันซื้อกลับไปให้
มันจะออกมันอร่อยที่จะออกเปรี้ยวหน่อย
ข้าวพี่ก็น่ากิน
เออเออดูดีนะ
แล้วเขาขายอะไรพี่เห็นใส่
ไปกินร้านกันจัดให้เลย นะเส้นแข็งที่พาย
แถวนั้นมันติดคาราโอเกะติดสาวคาราโอเกะที่นี่ก็
แต่ร้านมันที่จริงเมื่อพูดถึงว่าร้านมันบรรยากาศ บรรยากาศมันน่านั่งนะ
นั่ง
ร้านนี้ก็ดูดีเว้ย เสือกินร้านกันจัดให้
ก็แซ่บ
นึกว่าเก๋า โดนซะ
นะใช่นี้หรือเปล่า
เดี๋ยวเขาจะต้มน้ำใช่ไหม
ใช่
นี่แหละ เลี้ยว ขวาเข้า
ตกสามตกหนึ่งตกกู
ไปที่บ้านหนอง
เฮ้ยเหมือน
ควรจะ
หลวง
มีทุ่ง
ทำป้ายไหม
เหมือนมีหินหิน ไอหินด้วย
เออมันมีลานหินด้วย
หิน
ลานหินล้านปีไงอยู่ตรงนั้นน่ะ
ยินดีต้อนรับ
เดินคนละทางเหรอ
สู่ อะไรวะ
อะไรนะ
หนองหลวง Village Natural Tourism Destination ภาษาอังกฤษง่ายกว่า
ร้านหนองหลวง
ก็วิ่งเข้าไปข้างในนะฮะเดี๋ยวถึงหมู่บ้านเข้ามาถ่ายที